สบายดีเมน,นี่เขาจะมาพบกับมหาวิชารัยแหง่งชาติหรือเอืญญ้นย่อๆกันว่ามอ,อรหรือบางคนก็จะเอื้นว่ามหาวิชารัยดงโดและเมน,นี่เขาก็จะมาหู้จักกันกับนักศึกษารุ่นใหม่ๆเนาะรุ่นน้องซึ่งเขาก็เป็นรุ่นาอที่ได้จบไปหลายปีแล้วเนาะสบายดีสบาสดีออเจอน้ำพิษนึงมน,นี้ เียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์สาขาคุ้มครองการเงินและนโยบายเศรษฐกิจพีษสามดูย่นะยงน้องมาจากอะไข่ไฟสมนุนอ์น้องสนใจเรียนสาขานี้ยนอย่างไรเพราะว่ามันตั้งเจ๊ทำอินเลยสนใจเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ก็เลยว่ามาศึกษาเบื้องว่าสาขาได้ที่แบบเงียนเกี่ยวกับเฉพาะด้านนี้ก็เลยว่า สาขานี้มันเงินเกี่ยวกับจำพวกตลาดหลักทรัพย์การเงิน,นอะไรก็ก็เลยตัดสินใจมาเลือกสาขานี้เลยสวยครข,ขอบใจเด้อมีอย่างยังฝากบอกก็ยังฝากว่าถ้าสนใจเกี่ยวกับลงทุนตลาดหลักทรัพย์ก็สามารถมาเลือกมาเียนสาขาี้ได้ดูรครขอบใจเด้อ มหาวิทยาลัยแห่งนี้มันได้สั่งตั้งมาแล้วเจ7ปีเลอทุกคนซึ่งเพิ่อนได้สั่างตั้งขึ้นในวันที่5เดือน11พฤศจิกปีคศ1 9 9 6ที่ผ่านมานี่เองจนมาฮอดปัจจุบันก็ครบ7ปีอพอดีเลยซึ่งข้อยเองก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามสถานที่แห่งนี้อีกครั้งในฐานะิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยดงดกแห่งนี้ และสาเหตุที่มาหลักๆก,ก็คือมีความผิดหอดองเฮียนแห่งนี้เนาะมีความคิดฮอดถึงชีวิตตอนเป็นนักศึกษามหาลัยเนาะวาวแล้วกับน้ำตาจะไหลไปนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะอาหารทั้งด้านในนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทเส้นและก็ประเภทอาหารตามสั่งหรือว่าประเภทเข้าวรานหนาต่างๆเนาะราคาเริ่มต้นก็จะประมาณชาวหาพันกี เข้าหน้าเป็ดหนึ่งเลยบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับนนี่ก็จะแม่นน้ำเจลต่างๆ ที่เราสามารถเลือกตักได้ ดื่มมเ,เ,เอาน้ำดื่มกวนหน่อย,ยรสชาติอาหารเมนูคาบนี้แม,มนคุ้สึกว่าแซบหลาย เมื่ออิมแล้วเขาก็จะมาทักทายน้องๆกันต่อนะอาคือน้มา่งคววงโดยเฮนยูที่สามคณะาาต์ดยเป็นอย่างขึ้นเรื่องเฮนสาขานี้ โนนว่าภูกูยักสบายดีขวายสิงหาจังหวัดราชนุรเป็นคนแพงสารวัลภาพใหญ่มากเรียนรู้เรื่องขึนขนาดเศรษฐศาสตร์เพราะว่าเพียงคู่กับการขาวไทยในช่วงเกิดภาวะมืดเกิดนี้อยากไปสื่อสารกับคนจีนแต่ว่านำเครื่องมากลายหรือว่านำสินค้าจากเรามาให้จีนกำลังศึกษาอยู่ว่าประเทศจีนต้องการยังจากประเทศเราประเทศลาวต้องกันมี อน,นาคตต่อไปจบไปยากเข็มอย่างครับอยากเปิดทานค้าแบบสะดวกสื่อเพราะว่าเห็นเขากำลังนิยมกันกบบประเทิทซี่มินิมาร์ล้าอยากต,ตั้งหาคาไทยด้วยคขอบใจเลยคุณบ้บา นา่วงนี้ก็จะเป็น่วงเวลาพักเบรกของนักศึกษาที่มาแวะกินข้าวกันค่อยเองก็จะอาศัยโอกาสนี้อย่างเลาะพร้อมกับทักทายน้องๆเขาก็จะมาบ่งกันว่าสถานที่แห่งนี้เปลี่ยนไปน้อยหลายซำใดหลังจากที่เขาไได้มาหลายปี ตอนนี้ข่อยกอกำลังจะย่างไปตึกวิทยาศาสตร์สังคมซึ่งเป็นตึกเก่าที่ข่อยได้เรียนจบมาเืฮออนุวงศขนงาดไินเรียนคณะใดเนาะอ่าตอนนี้แม่เฮียนอยู่คณะบริหาร,รธุรกิจเนาะเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจเฮียนภาคบันสีปีใดนจ๊ะปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นอย่างไรเ,เลือกเฮียนขนาดนี้อ๋อเพราะว่าอย่างแรกเลยมันน่น พอเขาหานมันพอเขาเราเงียนบัญชีแล้วเราอยากแนะนําให้น้องมาเงียนบัญชีแหละน้องเป็นคนหนึ่งแนที่แบบค่อนข้างที่จะมักในตัวเลขแนน้อยหนึ่งแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องน้องกันน้อยหนึ่งแหละรู้สึกว่าเวียกตัวบัญชีนี่ก็ถือว่าขณะเขาไปหาเวียกหรือไปหาอย่างมันอาจจะได้ง่ายกว่าเพราะักแบบเขาไปเฮ็ดเรียกอยู่บริษัทหรือว่ามันอาจจะเป็นแบบฟรีแลนซ์บัีนะมันก็หาได้ง่ายเนอะตัวแรกนนองก็คือว่าน้องมันมีบริหารธุรกิจกับตลาดเนาที่น้องอยากเรียนแต่ บัญชีมันชิตอบชั่วโมงทีว่าบัญชีมันิเจาะเข้อสองอันนี้ให้น้องก็เลยเรื่องเงียนอันนี้งโดยหลังจากจบไปมีแผนอะไรแค่ไนหนงตื่นบ่อ่าตอนนี้เป็นน่าจะยังเบึงบ้งเบึง้งไปก่อน,นอยู่เพราะ่าหากันยังปีหนึ่งอยู่กันยังบม่ได้คิดไก่เดี่ยขนาดน,นั้นว่ายังแบบอยากเห็นเบียงอย่างเดียด้วยอ๋อขอบใจเลยอ่ะขอบใจที่ให้ประมาณ ดอยซื้อบาสายบาลีดอยเฮียนคณะเดจจ๊อเฮียนคณะอักษรศาสตร,ร์ภาษาลาวปีที่เท่าไหร่ปีที่สี่ปีที่สี่จบไปมีแผนอะไรหนึ่งอือทาทาจบเฮียนแล้วคอยคอยมีคอยมีแผนว่าจะจะเฮ็ดเบียกที่แปลภาษาลาว เดนภาษาจีนระบาแบบภาษาจีนเดมภาษาลาวอ๋อเจ้าขอ,อบใจหลายๆเด้อส่วนตึกนี้ก็จะแมนหอสมุดเด้อนักศึกษาทุกคนสามารถเข้าได้แต่ว่าต้องไปลงทะเบียนเฮดบัตรสมาชิกก่อนเด้อส่วนหลายค่อยจะเข้าตึกนี้แมนส่วงค่อยได้เขียนบทบเขียนบทจบสั้นได้เข้าหลายที่สุดเลย ในตอนนั้นข่อยยังจําได้เลยว่าอ่านหนังสือโคดลายเลยเพื่อไปเฮ็ดบทเสีงให้ผ่านนะและก่อนที่จะเขียนบทผ่านกับโบแมนเรื่องธรรมดานะต้องไปเที่ยวแปลงเที่ยวแปลงตลอดเลยรู้ซึกว่าเป็นหลายสิบหอบเนาะกว่าจะผ่านบบแมนง่ายเลยการเฮ็ดบทจบสั้นตอนนั้นเนาะเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มนึงจะทบกอยู่5าคนแต่แปลกที่ว่า ข่อยมีกันสองคนเนาะเหตุบทจบสั้นเนาะนี่ก็จะแมนคณะนี่ก็จะแมนตึกวิทยาศาสตร์สังคมเนาะตึกที่ค่อยเฮียนผ่านมาก็ถือว่าบ้ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายรู้สึกว่ายัางคือเก่าอยู่สถานที่แบบนี้ซึ่งในตอนนั้นค่อยก็จะมักมาตีบาเนาะหรือว่าวอลเลย์บอลเนาะแถวๆนี้แหละซอย่างนะปกิโดยปะกก่คิบเฮียนอยู่คณะดหคณะเอ่อวิทยาศาสตร์สังคมโดย ปีเท่าไหร่ปีที่สี่แล้วปีที่สี่แล้ว,ปลวเป็นอย่างคือเลืกเขียนสาขานี้เออย้อนว่าน้องมีขวบหม,มักหักในการอ่านโดยในการน้นองมักอ่านแบบน้อ,นองมาเห็นอ่านข่าวโฆษณาเกี่ยวกับสาขาที่น้องเีนยนโดยแต่ผู้เรียนมีความ,มักหักในการอ่านในการเข้าห้องสมุดนะโดยต่อไปเรียนสาขานี้โดยหลังจากจบไปไมีแผนอยากเข็มอย่างืเอิมมีแผนอยากไป เป็นเหตุแตนเหตุเบียเกี่ยวกับเป็นเรื่องทีกข้าเกี่ยวกับเอกสารโดยสบายดีเพื่อนไปดีน้องชื่ออยา่างเนาะซื้อเพิงยาเพิงยาเพิงยาเฮียนสาขาใดเพิงยาสาขาไอโซนซากไอกษรศาสต<า>ร์ปีที่เท่าไหร่ละปีหนึ่ง่นงเน,นาะเป็นอยังคือสนใจเฮียนสาขานี้เพราะว่าเฮียนภาษาจีนได้ใจได้เทค เวียกนันน่งนั่ที่นได้จะได้เงินดีเน,ะนาะก็อนาคตมันจะดีะหลังจากที่เฮียนจบม,มามีแผนอะไรแหนึ่งอยากเป็นเปปซาเาปภาษาเป็นนักเปปซ่าโอ้ขอบใจเด้อน้องมีซื้อว่าปอโจมอหรือว่าปอ,อกระดัยด้วยอายุสิบเก้าปีมาจากแขวงสัญญาบุรีด้วย เรียนอยู่สาขาใดเนาะเรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์สาขาภาษาเยอรมันอ๋อเป็นอย่างคือเลเรีนยนสาขานี้ทำอิตก,ก็บ่ได้เลือกสาขานี้นแต่ว่าไปสิงสาขาอื่นแล้วมันติดก็ลเลยมาจ,จะมักรเรียนสาขานี้ด้วยหลังจากที่จบมามีแผนว่าอยากเข็ดหอย่างโตเนาะอือที่จริงก็มีเล็งๆไว้เนาะมันจะมีะพวกโครงการแลกเปลี่ยนหรือว่าโครงการเทิดเวียยอยูเยอรมันเนาะโดยในแผนที่มีก็คือ,อที่วางแผนไว้เนาะจะ ซิงระดนบภาษาให้พานแล้วก็ไปสมัครโครงการไปเฮดเปียร์อยู่เยอรมันและจะคอยกลับมาด้วยและนี่ก็จะเมนอคอกรถกับห้านอาหารเนาะของคณะวิทยาศาสตร์สังคมนี่เองจือได้ว่าตอนนั้นมักมากินตามีแล้วก็ตำตอนแถวๆนี้เนาะ เก็บของคมมี้แหละเรียนเกยวกันในของมูล,ล,มลต,ต่างๆค่ะสนใจกับมาเรียนได้ขอบใจเยอะตอนนี้ข่อยก็จะพยายามยางไปเรื่อยๆพร้อมกับทักทายน้องๆในแถวนั้นในขณะนี้ข่อยก็อยู่บริเวณของคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจซึ่งขณะนี้หลายๆคนแม่นต้องการอยากมาเฮียนหลายที่สุด พ่อเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าอยากจะเป็นเด็กเซโดยสบายดีสื่ออินทิราคินสวานลงมาจากแขวงสวันเนเขดเมืองนครไกสอนเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจอีหนึ่งอีหนึ่งโดยมีความสนใจอย่างเกี่ยวกับสาขานี้นอ,อ่ะน้องแบบสนใจคือแบบหมักหมักแบบการผ่าการขายอ่ะี่อนเอาแบบเอาประสบการ น้องๆหลายคนเขาเจ้าก็จะมีเป้าหมายแตกต่างกันไปตามคณะที่ขาเจ้าได้เฮียนแต่สิ่งที่คือกันนั่นก็คือใบประกาศสวัสดีัดีสวัสดีน้องซื่ออย่างน้องซื่อบุญทวีโดยน้องเป็นคนแข่งเลยแข่งอุดมไซอุดมไซนเนาะเรียนสาขาไดนสาขาภาษาจีนคณะอักษรศาสตร์สาขาภาษาจีนปีที่เท่าไหรแล้วน้องปีหนึ่งปีหนึ่งอ่าเป็นอยงคือมีความสนใจเฮียนสาขานี้ อยากไปเรียนต่อภาษาจีนอยู่ที่ประเทศจีนโดยโอเคหลังจากที่เฮียนจบไปน้องม่แผ่นอยากเขียนอย่างต่อเนาะอยากเรียนมหาลาัยอยู่จีนจ้ะโอเคขอบใจเวยเลยเข้าใจ นี่ก็จะเ็นบุ๊กชอปเป็นห้านสะดวกซื้อที่ขายอุปกรณ์ต่างๆในการศึกษาครบสุดเลยมีทั้งอาหารเครื่องดื่มและก็เป็นข้าวหน่มอย่างก็มีครบสุดเลยเป็นบอนที่นักศึกษาให้ความนินยมกันหลายบว่าจะเป็นปื้มต่างๆบิ๊กสอเอกสารต่างๆมันมาที่นี่ได้เลยสบายดีอแนะน,นำตัวเองเนี่ย คือข้าวสีใสหลวงมณีวงศ์ซีรีส์คือแบงค์ด้วยแบงค์เฮียน,นาายอาายู่คณะไหนกันอ๋อคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยดยเป็นอย่างคือเรื่องเฮียนสาขานี้ย้อนว่า,าเฮาาียนวิชาคณิตศาสตร์เนาะแล้วมีพื้นฐานมีเบสิกมาเต็มเนาะนี่ด้วูหลังจากจบไปมันมีแผนในเรื่หงอย่งตัวมีแผนว่าอยากเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับเลขโอเคเข้าใจด้วย โดยแนะนำตัวเองไงโดยซื้อไปเด็ซื้อเท่าสันเล็เนาะโดยคณะวิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งยุโรปสาขาเทคโนเว็บไซต์ยุคปีเดีละปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นอย่างขึ้นเลือกเงีานสาขานี้นั่นว่ามักเกี่ยวกับเรื่องไซตคอมพิวเตอร์เรื่องกับการออนไลน์กันนั่นก็จึงมีเลือกมีสาหนี้หลังจากจบไปมีแผนในเรื่องต่างตัวก็ยังบุ่งในใจว่า ที่ไปชอบเียนแคปกับเรียนแคอมพิวเตอร์ทีนี่เป็นโปรแกรมเมอร์อืมโอเคครับใจด้ยส่วนบริเวณนี้ก็จะแมนคณะอักษรศาสตร์เด้อซึ่งค่อยกับมิมูที่เฮียนในขณนะนี้เนาะตั้งแต่ประถมพล่ะจนมาฮอดมหาลัยกันยังมาเจอกันในทีนี้คือก็ คณะต่างๆที่อยู่ในมอสอนี่จะมีอยู่ประมาณ13คณะซึ่งแต่ละคณะก็จะแตกย่อยกันไปตามสาขาวิชาต่างๆในเนื้อที่หก0้สาวกว่าเฮกตาร์เมตรสบายดีสบายดีน้องคือตุ๊กตามาจากโรงเรียนมอสอทางอ๋อนเนาะคือหากระจบมาแล้วเนาะกำลังเรียนนี่เนากำลังจะมาเรียนคณะอักษรศาสตร์ภาษา,าญี่ปุ่นเนาะ ก่อนน้องพีสนใจขณะนี้ก็คือว่าอ่าเป็นนอก็เป็นนักเรียน,นในแผนในสาขานี้ก่อนซงเฮียนหันแมนคือหน้าหน้าของน้องนี่เป็นอ่าเราเฮดเวียกเกี่ยวกับพวกแบบภาษาญี่ปุ่นแต่น้องก็เลยแบบว่าเออถ้าสมมติว่ามาเฮียนสาขานี้เอออาจจะแบบว่าไปแบบไปเฮดเวียกกับเราได้แบบสะดวกสบายก็อาจจะแบบประมาณนี้แหละ โดยอันมีอย่างยากฝากทังคนที่สนใจเรียนเนาะสนใจเรียนค่ะจบจากอันนี้ไปบ็อกถ้าสมมติว่าเฮาได้เรียนภาษานนี้แล้วถ้าสมมติจะไปน่าจะแบบมีเรียกทิพสินะเพรวาวะอันนี้ก็แบบมีแบบเท่าไหนวะแบบมีแบบแคล้ายๆคือมีคนรู้จักในเกีย่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วโดยกเ็เลยแบบน่าสนใจก็เลยแบบว่าโอเคเรียนโดยขอบใจหลายๆเด้อขอบใจ เรียนอยู่ปีหนึ่งคณะวิชาศาสตร์สังคมสาขาการท่องเที่ยวเอน้องมีความสนใจเรียนขนาดนี้ย้อนอยังอย่างเฮียนเกียกเ่ยวกับท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแก็อยากเป็นแมนเป็นไกด์ไกด์น้ำเที่ยวเอน้องมีอย่างอยากฝากถึงคนที่สนใจเรียนคณะท่องเที่ยวนี่บ่ต้องการเวลา,ลาด้วยโดยขอบใจหลายๆด้วย น้องซื้ออย่างน้องน้องซื้อจินดาเรียนอยู่คณะใดเรียนอ,อยู่สถาปัตย์สถาปัตย์ปีที่เท่าใดละปีที่สองเป็นอย่างคืออยากมาเรียนคณะนี้ที่อยากมาเรียนคณะนี้เพราะว่าน้องมั่นในคณะนี้อยู่แล้วค่ะนะน้องมาพวกแบบแต้มพวกแบบออกแบบแหงอย่างๆนนาาตลอดเลเรื่อยถึงมาเฮียนคณะนี้โดยอันหลังจากจบไปน้องมีแผนอะไรอย่างตื่นน้องกคยคิดว่าจะเก็บเกี่ยวประสบก,การณ์แต่ว่าฮับออกแบบหลายๆบอลนั้นนู่นนี่เบิ่งแล้ว,ว ต้องเหตุผู้เจกานแข่งขันน,นั้น้เบิ่งวาเขาจะต้อมีความสามารถที่ได้บอลและได้ทีผลง,งานให้ได้หลายๆมีอย่างอยากเชิญชวนผู้ที่สนใจอย่างเฮียนคณนาน้องบอ,อแบบเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาแต้มแบมบน้ำกันมามวลน,น้ำกันแล้วก็สำหรับคนที่มกักหรือว่าหักในด้านนี้นะ<ม>น้องอยากค่อนข้างในน้ำให้มีพื้นฐานในการแต้มฮู้ในน้อยหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าเขาก็แบบ จากนี้เข่าก็ยังให้มีไว้ก่อนมันจึงบางยากตอนขามาเมียนพร้อมน่าอาจจะกดดันหลายอย่างว่าแบบบางคนก็เลยแบบเอ้ยแบบมันคือยากแค่นั้นนู่นนี่แต่ว่าบมีพื้นฐานกับเขามาเมียนได้เพราะว่าเขาเจ้าก็สอนแต่ต้นมาแบบนี้ดยขอบใจเด้อ